สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับพี่คุณอีกแล้วค่ะ วันนี้พี่คุณนะคะจะมาทำการชุบนะคะ ตัวโรเดียมนะคะ ที่รองพื้นด้วย Platinum ก่อนนะคะ แล้วก็ตัว Palladium นั่นเองนะคะ ขั้นตอนง่ายมากเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะทุกคน นี่เลยนะจ๊ะเดี๋ยวจะใช้ลวดพันแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนขั้นตอนง่ายมาก นี่เลยพันแบบนี้เลย ได้แบบนี้นะคะ แล้วก็เอาสายสีดำนะคะ มานี่เลย พันเข้าไปกับตัวลวดเลยนะคะ แล้วก็สายสีแดงนะคะ หนีบที่ตัวสแตนเลสนะคะ แล้วก็เปิดกระแสไฟนะคะ ไปที่เจ็ดนะคะ ทุกคนเจ็ดนะคะ ทุกคนทำการล้าง degreasing ก่อนนั่นเองนะคะ ทุกคนทำการล้าง degreasing ก่อนนี่เลยตัวนี้เลยนะคะทำความสะอาดตัวแหวนให้สะอาดหมดจดก่อนนะคะ ทุกคนหนึ่งสองสาม let's go ทำการล้างประมาณ สี่สิบห้าถึงหกสิบ วินาทีนะคะ ล้างให้สะอาดกลัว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 ไปได้เลยนะคะ ตัวนี้ทำความสะอาดสิ่งสกปรกออกก่อน แล้วก็พวกคราบขี้ไคลต่างๆนะคะ ทุกคน นี่เลยล้างเสร็จแล้วนะคะ น้ำที่สองก็ทำการล้างน้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่าค่ะ แล้วก็ตัว Activator นะคะ เป็นตัวกระตุ้นผิวนั่นเองทำให้ผิวเรียบเนียนนั่นเองนะคะ แล้วก็นี่เลย ดี ไอ Water นะคะ ตัวน้ำกลั่นนั่นเองนะคะ น้ำกลั่นนั่นเอง โอเค แล้วก็ทำนี่เลยน้ำกรด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ นี่เลย
บางทีพูดความจริงบ้างก็ได้พี่
แล้วก็น้ำน้ำกลั่นนั่นเองนะคะ เรียบร้อยค่ะ แล้วเราก็จะมาทำการชุบนี่เลย
พาลาเดียม
Palladium นะคะ เปลี่ยนสายก่อนนะคะ
เหมาะกับบุคลิกเลย
สายสีแดงนะคะทุกคน หนีบเข้าไปเลยค่ะ
พี่คุยตั้งนานไม่อยาก
เปลี่ยนกระแสไฟไปที่สามนะคะ
หรอ หนูยอม
นี่เลยตัวนี้เลยนะคะ นี่ Platinum นี่ Palladium เป็นตัวนี้นะคะ ทำการชุบลงไปเลยค่ะ ประมาณ สามสิบ วินาทีนะคะ หนึ่ง สอง สาม เป็นการรองพื้นชั้นแรกกันก่อนเลยนะคะ
สั่งไหมสั่งไหม เออเราสั่งมาสั่งเลย แค่เขามาส่งหน้าหอ
เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ก็จะได้ประมาณนี้เลย แล้วก็ทำการล้างนะคะ ล้างน้ำกลั่นนะคะทุกคน ย้อนไปเจ็ดแล้วก็เอานี้ขึ้นมาเนาะ การ
อะไรอะคะ
ชุบ
ถัดไป
ตัว Platinum นั่นเองนะคะทุกคน
ถัด ถัดไป ขอโทษครับ
นี่เลย แล้วก็เสียบเข้าไปเลยนะคะ สายสีแดงเสียบที่ตัว Platinum เลยนะคะลูก
พี่ต้องคนสุดท้ายพี่ต้องจำ
นี่เลย ก็จะเป็นตัวนี้นั่นเองนะคะทุกคน
กลับมาแล้วก็พี่ก็
กระแสไฟเป็นที่สามเหมือนเดิมนะคะ แต่เราล้างน้ำกลั่นก่อนนะคะ แล้วเราก็มานี่เลย สามสิบวิเหมือนกันค่ะ เรียบร้อย แล้วก็ทำการล้างน้ำกลั่นอีกรอบหนึ่งนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะทำการชุบโรเดียมนะคะ เรียบก่อนได้เลย สีแดงนะคะ เทไปที่ตรงตัวนี้ได้เลยนะคะที่ไหนได้เลย แล้วก็ปรับกระแสไฟไปที่สามเหมือนกันนะคะเดี๋ยวล้างน้ำกลั่นอีกรอบนึง แล้วก็ชุบไปได้เลยค่ะ เดี๋ยวมาดูการเปลี่ยนแปลงกันนะคะ สามสิบวิค่ะทุกคน นี่เลย นี่ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ตัวโรเดียมนั่นเองนะคะแดนเรียบร้อยค่ะ
โรเดียม
ล้างน้ำกลั่นได้เลย ตัวนี้ก็จะเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ใช้ทิชชู่นะคะ ในการซับให้แห้งนะคะ เรียบร้อยค่ะ เท่านี้นะคะ เราก็จะได้นะคะ ตัวโรเดียมที่ผ่านการรองพื้นมาแบบว่าสวยงามมาก สีของเราก็จะสวยแบบนี้เลยนะคะ สำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาสอบถามนะคะ หรือว่าอยากจะได้ขั้นตอนการทำแล้วก็มีการสอนด้วยนะคะ สามารถทำกันได้ง่ายๆเลยค่ะ แล้วมาทำกันนะคะ